โอเค เอาตัวต่อไปเอาเป็น skeleton ไหม เอาดีไหมอ่ะ เอาก็ได้ ไหนๆก็ต้องเล่นให้จบอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเปิดผิดกรง skeleton อยู่นี่ไปเปิดวิทเฉย ไปเปิดกรงแม่มดเฉยเลย งั้นก็มาเลยงั้นก็มาเลย โอ้ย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  โอเคยอมตายได้ไม่เป็นไรหรอก ของไม่หายอยู่แล้วนี่ของไม่หายอยู่แล้วนี่ของไม่หายของไม่หาย โอเคโอ้ยแต่แต่ตาย เออเออเออให้มันเข้ามาปายากันเองอืม ผมมีสเต็งแล้วช่วยได้เยอะเลยมีสเต็งแล้วช่วยได้เยอะเลย เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่ต้องตามมา คุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะฮะเวลาทำไมผมตายผมถึงตัดคลิปออกช่วงหนึ่งเพราะว่ามันแหลกครับ มันแหลกมาก เวลาตายแล้วเกิดใหม่มันจะแหลก เพราะมันโหลดแมปใหม่อะประมาณนั้น อ่าเป็นบล็อก โอเค เออก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะฮะแมปไอ มินิเกมนี้ แต่ที่รู้มีคนตีกันเองอยู่ เออโอเคหมด โอ้เราผ่านมากี่ด่านแล้วเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ มานี่ เออ โอเคตาย เราได้ไดมอนด์กี่เม็ด ได้มาตอนนี้เรามีอยู่แปดน่าจะได้แค่บล็อกเดียวได้แค่เม็ดเดียว โอเคเรามีสิบเอ็ดเม็ด เราเมื่อกี้เราจะเอา skeleton ตอนนี้เหลือกี่ตัวสามห้าหกตัว เอา skeleton มา ไหนวะ มันอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่น โอเคมานี่เลย มานี่เลย โอ้สองทีตายว่ะ เฮ้ยง่ายง่ายง่ายเลย ขอบคุณเบคอน โอเคฮะโอเคฮะ โอเค เผลอๆอาจจะเป็นคลิปเดียวก็ได้นะเพราะมันเร็วมาก โอเคทางทางเปิดแล้วทางเปิดแล้วทางเปิดแล้ว เออ โอเคโอเคโอเคมานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยไม่ได้ยากเลือดผมแทบไม่ลดเลยดูดิ เลือดผมแทบไม่ลดเลย สุดยอด ยอดมาก โอเค ไปเอาบล็อก เพชร แล้วเราไปต่อกัน ครับเป็นหนึ่งบล็อกเพชร โอเค เดี๋ยวมันมีให้ craft anvil ด้วยนี่ ผมมีแผนว่าผมจะทำไอ้นี่ครับคุณผู้ชม ผมจะเอาเลเวลไอ้ตรงเนี้ยเลเวลยี่สิบของผมเนี่ย เพิ่งสังเกตตัวเอง ตัวเองเป็นเม่นเลย ผมจะเอาเลเวลยี่สิบของผมเนี่ยไป enchant ในรอบต่อไปต่อน่าจะ ตัวละห้าเวลใช่ไหมแก๊ส ถ้าตัวละห้าเวลตัวนี้ก็สองตัวฮะ ถึงจะครบ สวัสดีพี่น้องพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวไทย ลืมเอาของออกมา ลืมเอาของออกมา โยน โยน โอเค ผ่านอีกแล้วอ่ะ เอ้ย แก๊สเกิด นี่ไง นี่ไง โอเค ยี่สิบห้าเวล ใช่เลยเวลเดียวสามสิบ ผมจะเอามา enchant ดาบ แล้วก็เอา anvil มาตีบวกกัน ตัวต่อไปตัวอะไรดีฮะ เราเหลือ Pigman Magma Cube Creeper Cave Spider แล้วก็ Blaze เอาเป็น Cave Spider ก็ได้ ทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ โอ้โห แม่งขึ้น ขึ้นไปข้างบนกันเต็มเลย โอเค โอ้ ทีเดียวตายเลยฮะ โอ้โห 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 ง่ายว่ะ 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 ยังโชคดีนะที่ว่าตอนเกิดมาไม่เอามือไปตี ไม่เปิดแบบกรง กรงยากๆ แล้วเอามือไปตีเงี้ย โอ้โหเจริญละ มานี่เลย มานี่ให้หมด มานี่ให้หมด ไปแล้ว ไปแล้ว เรากลับบ้านแล้วนาย เราไม่รู้จักนายเลย นายไม่ต้องตามเรามา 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 เออ ไปเปิดประตูให้มันทำไม กระโดดวืดไปดิ กระโดดวืดไปดิ มา เราเอาบล็อกมาใส่กันเลยดีกว่าฮะ เราจะได้ เอ้ย ผิดรู เฮ้ย ไม่ลง อ๋อไปเอาบล็อกเพชรคืน ไปเอาบล็อกเพชรคืน มานี่เลยนะ ชิบหายบล็อกเพชรโดนกินไปแล้ว บล็อกเพชรโดนกินไปแล้ว อ๋อยังอยู่ โอเค นึกว่าบล็อกเพชรโดนกินไปแล้ว โอ้ นั่นไงมาแล้ว เราจะได้ดาบไอ้ชาร์จเลเวลสามสิบแล้ว เล็งแม่นๆ โอเค มา enchant ดาบกันดีกว่าครับคุณผู้ชม เราต้อง enchant ดาบ enchant ดาบ enchant ดาบ มานี่เร็ว มานี่เร็ว ขอแลกหน่อยนะ สี่อันเลย เราต้องใช้นี่หนึ่ง ใช้นี่หนึ่ง ฮ่าฮ่าเสียงเป็นเสียงเอกลักษณ์มากๆคุณ เอ็ม ซี โอเค Enchant ดาบ เลเวลสามสิบ Unbreaking จริงๆเหรอ โอ้ my god อ่า คุ้มไหมเนี่ย ทำไม Enchant เกาะ Enchant อะไรได้ไหม เฮ้ย ผิดอัน Protection on Protection ดีกว่า โอ้ ได้ทอน ได้ Unbreaking ด้วย สวย อันนี้ทิ้งไปเลย ถ้าเอามารวมกันไม่คุ้ม โอ้ ใช้แค่สามเวลเองเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าผมเอาใส่ เออ เอานี่ก่อน เอา lapis lazuli มา มานี่ lapis lazuli เฮิร์บ enchant sharpness นี่ไง แล้วก็เอานี่มาใส่เฮิบ เฮ้ย สงสัยรวมกันไม่ได้ มันเข้ากันไม่ได้ โอเค งั้นเรากลับ เราได้ sharpness สองมาแล้ว เราตีแรงขึ้นกว่าเดิมอีก มา ตัวต่อไปตัวอะไรดี Pigman Magma Cube Creeper เอา creeper แล้วกัน creeper อยู่ตรงนี้ โอ้ ทีเดียวตาย โอ้ ตายยกฝูง เออ โอ้ ง่ายเว้ย เฮ้ย ทำไมมันรู้สึกง่ายยังไงไม่รู้อ่ะ เหมือนโกงเลยอ่ะ ไม่ทำไมรู้สึกเหมือนคิดถูกว่าที่เอาเบคอนวะ เฮ้ย เจ๋งดีเว้ย อืม อืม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 ฟาร์มเพชรก่อน ฟาร์มเพชรก่อนละกัน โอเค เราเอา นี่ เอาไปเอาบล็อกเพชรดีกว่า ได้มาสองบล็อก เราก็ เอออย่ามาเดินเล่นหน้าบ้านฉัน นี่ไง นี่ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มีสองบล็อก ผมทิ้งไปเลยสองบล็อก เดี๋ยวมานะ แก๊สรอตรงนั้นแหละ รออยู่ตรงนั้นไม่ต้อง ไม่ต้องไปไหน เดี๋ยวผมมานะคุณแก๊ส มานี่ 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 ไปไหนละ ไปไหนละ บินละถุงเชียมันติดอะไรวะ เออ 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 โอเค ขอบคุณมาก ยี่สิบสี่เม็ด เมื่อกี้ทิ้งไป <laughs> ทิ้งไปเสีย เสีย diamond ฟรี เสีย diamond ฟรีไปสิบหกเม็ด ไอ้เสียไป diamond ฟรีไปเก้าเม็ด โอเค ได้คืนมาสาม ตัวต่อไปเอาตัวอะไรดีครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปเอาตัว pigman ละกัน ถึงแม้จะไม่อยากตีมันก็เถอะ เพราะมันตีแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาตีอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โอ้ง่ายง่ายง่ายเลย ง่ายเลย ง่ายเลย แค่ถอยหลัง แค่ถอยหลังแค่นั้นแหละ แค่ถอยหลังแค่นั้นแหละ รู้สึกดีขึ้นมาจริงๆครับ มีทั้งมีทั้งชุดเกราะดี มีทั้งดาบดี แล้วก็คิดถูกที่เอาเบคอนมา โอเค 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 เราไม่ต้อง craft เพิ่มเลยใช่ไหม ใช่ เราครบพอดี สวัสดีพิกแมน โอ้ย เข้าไปสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้โห เพื่อนบ้านมาเต็มเลย โอเค เพื่อนบ้านเขาจากไปด้วยดีแล้วฮะ โอ้โห มันเกิดเยอะจังวะ มันเกิดเยอะมาก มานี่ มานี่ มานี่ให้หมด มานี่ให้หมด เดี๋ยวไปเอาบล็อกเพชรก่อน เฮ้ย บล็อกเพชรหายไปแล้ว ใครกินบล็อกเพชร อุตส่าห์ทำให้พอไปแล้วนะ ผมว่าได้ craft ใหม่อีกแน่เลย นั่นไง ได้ craft ใหม่อีกแล้ว อ่าฮะอ่าฮะ ไป craft ก่อน ได้มาสองบล็อก โอเค นี่สองบล็อกนี้จะเหลือไหม วิ่งหลบก่อน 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 แค่นั้นแหละ โอ้ เฮ้ย หืมหืม ยิง ยิงเหรอ ยิงเหรอ ยิง ยิงเหรอ โอ้ย เดี๋ยวตกลาวาตาย มานี่ คุณแก๊สเรียบร้อย ลบ ไป มีตั้งสี่สิบหกเม็ดทำอะไรดี เก็บไว้ เก็บไว้ เราไม่จำเป็นต้อง ต้องใช้ ต้องใช้ลืมไป เราต้องใช้ฮะ เราต้องใช้ตั้งหนึ่งบล็อก เกาะเราเป็นไงบ้าง โอ้ เกาะล่อแร่ น่าจะไหวอยู่แหละ เป็นไรหรอก ถ้าทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน นี่ไง ซ่อมเกาะ เรียบร้อย วิธีซ่อมเกาะ ไป ลงไปบวกกันต่อ เอาบล็อกเพชรเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวตายอีก อืม แล้วนี้เหลือสองตัวฮะ เหลือแบล็ดกับแมกมาคิว เอาเป็นแบล็ดแล้วเอ้ยแมกมาคิวแล้วกัน แมกมาคิวเป็นหนึ่งในตัวที่ผมเกลียดมากที่สุดละ มันตีแรง จะจะแรงสู้ดาบของกับผมไหมล่ะครับ น่าจะสู้ได้แหละ เออ ไอไอภาคหนึ่งเองก็มาผิดด่านนะจำได้ไหม ผมจำได้นะ ไอไอนี่มันชอบมาผิดด่านดีกว่า
Hello.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 พี่หลงด่านไหมพี่ โอเค เปิดอย่างรวดเร็ว มันเคยไปปีนไปด่านชาวบ้านเขาไปทั่ว ไอตัวสองสองตัวทั้งสลามทั้งคู่เลย เออ แต่แปลกเนาะ เขาไม่ทำเป็นสลามขึ้นมาครับ เขาทำแต่แมกมาคิว เขาไม่มีสลามให้ โอ้ย มันตี knockback มันตี knockback มันตี knockback โยนสองบล็อกอีกแล้ว โอเค หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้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  ธนูยังไม่อยู่ อีกทีเดียว โอเค โอเค รอเลื่อนฮิวก่อนแล้วกัน หรือจะไปเลยดี อืม ไปเลยก็ได้ ด่านสุดท้ายซะแล้วไง ด่านสุดท้ายแล้ว ไม่มีอะไรยาก ง่ายกว่าปลากลัวเยอะเลย โอ้ ทีเดียวตายฮะ one shot one kill one hit one kill โอ้ ง่ายเลย มานี่เลย มานี่เลย ฮะ เกมจบแล้ว แต่ไอ้นั่นยังไม่จบ เดี๋ยวมา ไปเอานี่กันฮะ เราไป เอาค่ะเป็นลูกธนูก่อน ผมอยากเคลียร์กับมัน ขาไม่หมดนี่แหละ มานี่นะมานี่มานี่มานี่ มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย ยิงไม่โดนสักทีวะ แม่นแล้วนะตรงตัวเลยนะ ฮัลโหล ขึ้นไปข้างบนยิงมัน มันติด barrier ติดบล็อก barrier นี่ไงโอเค โอ้ขึ้นมาข้างบนเหรอแล้วนี่คือปุ่มอะไร Section A นี่น่าจะเป็นหัวนี่ไงวอฟเฟิล นี่ไง พี่ทักเกิลกับพี่ออย มีหัวใครที่รู้จักอีกไหมเนี่ย น่าจะมีหัวยูทูบเบอร์ดังๆอยู่นะผมไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นใคร ผมแค่เคยเห็นบางคน อืมส่วนใหญ่มันก็เป็นสตีฟเกือบหมดแล้วเพราะมันเวอร์ชันเก่าแล้วใช่ไหม ส่วนใหญ่มันเป็นสตีฟหมดแล้ว โอ้ arena นี้มีตั้งหกร้อยสี่สิบคน แต่ว่ามันหัวมันหายไปเกือบหมดแล้ว อ๋อต้องจะกดปุ่มตรงกลางอะ เอ้ย เฮิร์บ นี่ไง เรียบร้อยเราได้แล้วเราผ่านแล้วครับเราผ่าน arena แล้ว งั้นใส่ไปเลยใส่ไปเลย โอเคกำลังวิเคราะห์ฮะ โอเคผ่านแล้วครับผ่านแบบ easy easy เดี๋ยวนะ มันเปลี่ยนสีด้วยหรือเปล่า โอเคช่างมันเถอะ โอเคครับคุณผู้ชมงั้นคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง สามศูนย์ศูนย์หก Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ